สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมา 6 คู่นะครับเพราะว่าบอลค่อนข้างน้อยครับที่น่าสนใจจริงๆนะแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าคู่ VIP ทั้งหมด 2 ตัวที่ผมให้ไปนะครับก็คู่ที่เป็นไปตามคาดเลยก็จะมีคู่ของเบรนท์ฟอร์ดกับแมนยูนะครับผมให้ไปทางเบรนท์ฟอร์ดเนาะก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดสามารถเอาชนะแมนยูไปได้ 4-3 ครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ของเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับผมให้อยู่รองทางเชลซีนะครับก็เป็นทางฝั่งของเชลซีเนี่ยครับที่สามารถกดพี่ๆไปได้ถึง3-1เลยครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปเหมือนกันครับส่วนผลงานหน้าช่องของเมื่อวานนะครับคู่ที่เป็นไปตามคาดเลยก็จะมีคู่ของเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เป็นตัว VIP เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีคู่ของไฟบวกกับแฟรงก์เฟิร์ตครับรวมไปถึงโรม่านั่นเองตามภาพนี้เลยครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางเพิ่มเติมครับรวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับรถขบวนนี้กำลังรอพวกท่านอยู่นะครับรีบขึ้นกันมาได้เลยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกคริสตัลพาเลซพบกับฟอเรสต์ครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราคู่ที่2คิโรนาพบกับมายอร์กาคู่ที่3เจนัวพบเอซีมิลานคู่ที่4มันโมพบบอลมาปอชคาน่าคู่ที่5เอฟบอกพบ GAS และคู่สุดท้ายครับคาสเตลอนพบกับสปอร์ติ้งกีคอนครับส่วนคู่ VIP ประจำวันของเราก็จะเป็นการพบกันระหว่าง AVS กับบอวิสตานี่เองครับเตะกันเวลา 02:45 นาทีและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างคริสตัลพาเลซกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลา 02:00 ราคาแรกผลให้พาเลซต่อ 0.25 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งพาเลซครับอยู่อันดับ 12 ของตารางแข่งไป 34 นัดชนะ 11 เสมอ 12 แพ้ 11 ครับยิงได้ 43 เสีย 47 มีอยู่ 45 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 32.4% ส่วนฟอเรสต์ก็อยู่อันดับ 6 ของตารางครับแข่งไป 34 นัดชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 10 ยิงได้ 53 เสีย 41 มี 60 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 52.9% Head to Head 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของฟอเรสต์สามารถเก็บชัยไปได้ 2 นัด และก็อีก 3 นัดที่เหลือก็เสมอกันครับนัดล่าสุดเป็นฟอเรสต์เปิดบ้านชนะพาเลซไป 1-0 เนาะส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพาเลซครับชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดไปชนะแอสตันวิลล่ามา 3-0 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะวิลล่ากับเสมออาร์เซนอลครับก็คือ 2 นัดล่าสุดที่ลงเตะนั่นเองส่วนทางฟอเรสต์ครับฟอร์มเริ่มตกลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแพ้ไป 4 ชนะแค่ 1 เท่านั้นนัดล่าสุดไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดมา 0-2 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะสเปอร์สภาพทีมล่าสุดของคริสตัลพาเลซนะครับของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่สามารถใช้งานแมทธิวเทอร์เนอร์ครับนายทวารตัวยืมครับซึ่งติดเงื่อนไขห้ามลงครับพบกับทีมต้นสังกัดแม่ครับเช่นเดียวกับชิคดูกูเร่และก็ ชาดีริอัดครับ2แข้งเดียงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดียกแพ็คและคาดว่าโอลิเวอร์กาสเนอร์ครับเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยมีดีนแฮนเดอร์สันคริสริชาร์ดมักซองลาคัวมาเกฮีแดเนียลมุนยอสอดัมวอตันไดจิคามาดะไทลิกมิเชลอิสมาลาซาเอบิริชีเอเช่แล้วก็ชองฟิลิปมาเตต้าครับทางฝั่งของฟอเรสต์บ้างครับของกุนซือนูโนเอสปิโตซานโตนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไม่มีชื่อของคาลัมฮัสซันโอดอยครับตัวรุกคนสำคัญที่เจ็บเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับจากแมตช์ดังกล่าวและคาดว่านูโน่นะครับเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีมัตเซล นิโกวิลเลียม นิโคล่า มิเลนโควิด บูริโล แฮร์รี่ ทอฟโฟโล อิบราฮิมา ซองกาเล่ เอเลียต แอนเดอร์สัน แอนโทนี ลังกา มอร์แกน กิบไวท์ นิกราส โดมิงเกส และก็คริส วูดครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ทีมเยือนอย่างฟอเรสต์ครับจะพ่ายไร้แต้มกลับไปไม่ได้แล้วครับเพราะอาจจะทำให้พวกเขาเสียโอกาสในลุ้นไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในซีซั่นนี้ฉะนั้นแมตช์นี้ต้องเน้นเป็น2เท่าครับซึ่งงานไม่หนักสักเท่าไหร่ครับเนื่องด้วยเจ้าบ้านอย่างพาเลซก็ฟอร์มกากพอกันครับโดยการไร้ชัย4เกมลีกติดต่อกันครับแล้วแถมโดนยิงไปถึง1โลอีกด้วยนอกจากนี้สถิติการพบกันหนล่าสุดก็เป็นฝ่ายพ่ายไป0-1ด้วยครับ ดูทรงแล้วจากสไตล์การเล่นของทั้งคู่ครับยังเชื่อว่าทีมเยือนเขี้ยวกว่าครับโจทย์เปิดออกมาให้อยู่ต่อฟอเรส 0.25 ครับก็ไปฟอเรสเนี่ยนะครับสกอร์ที่คาดฟอเรสชนะ1-0 ครับ คู่ที่2นะครับมาในศึกลาลีกาสเปนกันบ้างครับเป็นการพบกันระหว่างคิโรนากับมายอร์กาครับเตะเกมราตี2ราคาแรกเปิดมาให้คิโรนาต่อ 0.5 ครับผลงานในลีกของทางฝั่งคิโรนานะครับอยู่อันดับ 17 ของตารางแข่งไป 33 นัดชนะ 9 เสมอ 8 แพ้ 16 ยิงได้ 40 เสีย 52 มีอยู่ 35 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 27.3% ส่วนมายอร์กาครับอยู่อันดับ 9 ของตารางแข่งไป 33 นัดชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ 13 ยิงได้ 31 เสีย 38 มีอยู่ 44 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 36.4% Head to head 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งของมายอร์กาสามารถเก็บชัยไปได้มากกว่าถึง 3 นัด และก็คิโรนาชนะไป 2 นัดครับแต่ 3 นัดล่าสุดนี้ก็เป็นทางฝั่งมายอร์กาที่สามารถชนะไปได้ครับโดยนัดล่าสุดมายอร์กาชนะไป2-1 นั่นเองฟอร์ม5นัดหลังสุดของคิโรนาครับค่อนข้างแย่ครับเพราะแพ้ไป 4 เสมอแค่ 1 เท่านั้นแต่นัดที่เสมอได้ก็เป็นนัดล่าสุดนี่แหละครับไปเสมอกับเลกาเนสมา1-1 และ 5 นัดนี้ก็ไม่มีนัดไหนที่สามารถทำเงินได้ด้วยครับทางฝั่งมายอร์กากันบ้างครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดไปแพ้บาซ่ามา0-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดล่าสุดเนี่ยนะครับที่แพ้บาซ่ากับชนะโซซิดัด 2-0 นั่นเองครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้คิโรนาครับสุ่มเสี่ยงจะตกชั้นครับหลังจากนำโซนแดงแค่ 3 แต้มเท่านั้นแต่เหมือนเร่งไม่ขึ้นครับกับสถิติพ่าย 4-5 นัดที่ผ่านมาและก็ไม่เจอชนะต่อเนื่องมา 10 เกมแล้วครับอีกทั้งพลาดท่าขาลัง 2 แมตช์รวดแล้วครับแล้วก็เสียรวม 4 เม็ดหนึ่งในนั้นคือแพ้อาราเบสครับทีมหนีตายด้วยกันไป0-1 ครับขณะที่มายอร์กาครับก็ต้องเล่นเพื่อลุ้นตั๋วยุโรปนะครับซึ่งชั่วโมงนี้ตามอันดับ 8 แค่ลูกเดียวเท่านั้นก็มองถึง 3 คะแนนเช่นเดียวกันครับแม้สะกดชัยนอกบ้านเจอแค่ทิปเดียวตลอด 5 ครั้งหลังสุดทว่าการออกไปแพ้บาซ่า0ต่อแค่0-1 ครับ แถมเคยยกพลทุบโซซิดัดมา 2-0 แล้วทรงบอลจึงเหนือกว่าคิโรนาอยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้โจทย์เปิดออกมาให้อยู่ต่อคิโรนา 0.5 นะครับแต่ผมขอไปมายอร์กาดีกว่าครับสกอร์ที่คาดเสมอกัน 1-1 ครับ คู่ที่3นะครับมาในศึกกันโชซิลาอิตาลีกันบ้างเป็นการพบกันระหว่างเจนัวกับ AC มิลานครับเตะกันเวลา 1:45 ราคาแรกเปิดมาให้มิลานต่อ 0.75 ครับ ผลงานในลีกของทางฝั่งเจนัวก่อนนะครับอยู่อันดับ 13 ของตารางแข่งไป 34 นัดชนะ 9 เสมอ 12 แพ้ 13 ยิงได้ 29 เสีย 41 มีอยู่ 39 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 26.5% ส่วน AC มิลานครับอยู่อันดับ 9 ของตารางแข่งไป 34 นัดชนะ 15 เสมอ 9 แพ้ 10 ยิงได้ 53 เสีย 38 มีอยู่ 54 แต้มค่า win rate ก็สูงอยู่ที่ 44.1% ครับ head to head 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งของมิลานสามารถเก็บชัยไปได้ถึง 2 นัดครับส่วน3นัดที่เหลือก็ไปเสมอกันหมดเลยครับโดยนัดล่าสุด AC มิลานเปิดบ้านเสมอกับเจโนไป 0-0 นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจโนกันบ้างครับชนะ 1 แพ้ 3 เสมอ 1 ครับนัดล่าสุดแพ้โคโมไป 0-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดเดียวเลยครับที่ชนะอูดิเนเซ่ทางฝั่งของ AC มิลานครับเริ่มคืนฟอร์มขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าชนะไป 3 แพ้ 1 เสมอ 1 ครับ นัดล่าสุดไปชนะเวเนเซียมา 2-0 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 3 นัดที่ชนะเลยครับสภาพความพร้อมก่อนเกมนะครับของเจ้าบ้านเจนัวนะครับของกุนซือปัตริกเวียร่าครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีนิโคล่าเลอาลีครับโคนี่เดลวินเทอร์โคอันบาสเกตอารอนมาร์ตินมาเทนเฟนดุปปาติซิโอมาซินีอเลซานโดซาโนรีมอร์เทนทอสบี้วิตินยาและก็อันเดียปินามอนติครับทางฝั่งของทีมเยือนครับทัพปีศาจแดงดำ AC มิลานนะครับภายใต้การทำทีมของกุนซือเซโจคอนเซเซานะครับจะมาในระบบ 3-4-3 ครับโดยมีไมเมยองฟิกโยโตโมริมาเตโอกัปเบียสัญญาพาฟโลวิชอเล็กซ์คิมิเนสยูซูฟโฟนาทิยานีไรเดอร์สเตโอออกนันเดสคริสเตียนพูลิซิตลูกาโยวิชและก็ลาเฟลเลอาครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นเจนัวครับแม้ผลงานจะย่ำแย่ครับแต่พวกเขาไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้วแถมเกมรุกยังฝืดสนิทครับ5เกมหลังสุดยิงไปได้เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นขณะที่ฝั่งของทีมเยือนอย่าง AC มิลานครับผลงานนอกบ้านก็ทำได้ค่อนข้างดีครับคว้าแชมป์ได้2นัดติดต่อกันและกำลังลุ้นพื้นที่บอลยุโรปอีกด้วยครับและผมมองว่ามิลานนั้นแข็งแกร่งมากครับพวกเขามีภารกิจชิงตั๋วบอลยุโรปอยู่อีกด้วยครับทุกเกมหลังจากนี้มิลานต้องการต่อสู้เพื่อ3คะแนนครับและเกมรุกของพวกเขาก็หลากหลายและอันตรายมากด้วยดังนั้นเกมวันนี้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมองดูแล้วมีโอกาสให้รับทรัพย์มากกว่าโจทย์เปิดออกมาให้อยู่ต่อ AC มิลาน 0.75 นะครับผมก็ไป AC มิลานเนี่ยนะครับสกอร์ที่คาดมิลานชนะ 2-0 ครับ คู่ที่4นะครับเป็นการพบกันระหว่างมาโมกับบอมมาปอชคานาครับในศึกสวีเดนออสเวนคานเตะกันเวลาเที่ยงคืนครับราคาแรกผลให้มันโมต่อ 1.25 ผลงานในลีกของทางฝั่งมาโมนะครับอยู่อันดับ4ของตารางแข่งไป6นัดชนะ3เสมอ2แพ้1ยิงได้6เสีย4มีอยู่11แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 50% ส่วนทางฝั่งบอมมาปอชกานานะครับอยู่อันดับ10ของตารางครับแข่งไป5นัดชนะ2เสมอ1แพ้2ครับยิงได้7เสีย7มีอยู่7แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 50% Head to Head 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นเอกฉันท์เลยว่าทางฝั่งมันโมนั้นเหนือกว่าพอสมควรครับเพราะว่าสามารถเก็บชัยไปถึง 4 นัดครับและก็สามารถเสมอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโดยนัดล่าสุดเป็นมันโมเปิดบ้านเอาชนะบอมบอชคาน่าไปได้2-1นั่นเองมาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของมัลโมกันบ้างครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ครับนัดล่าสุดไปชนะออสเตอร์มา 2-0 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 2 นัดที่ชนะนี่ครับโดยชนะออสเตอร์กับเอลฟ์บอกครับทางฝั่งบอมมาปอชชนะบ้างครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับโดยนัดล่าสุดไปเสมอกับโกเทนเบิร์กมาได้1-1ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็น 3 นัดล่าสุดที่ลงเตะก็ขอสรุปนะครับคู่นี้มันโมครับเป็นทีมที่มาตรฐานสูงกว่าก็จริงครับแต่ผลงานช่วงนี้ยังขึ้นขึ้นลงลงแม้พวกเขาจะคืนฟอร์มจากการเอาชนะออสเตอร์มา 2-0 ก็ตามครับทว่ายังคาดหวังไม่ได้มากนักนะครับเพราะว่าเป็นการเจอทีมของคุณภาพห่างกันอยู่เยอะพอสมควรและการที่พวกเขาไม่เจอชัยชนะมา 3 เกมติดต่อกันก่อนหน้านี้ก็บ่งบอกถึงพวกเขาไม่ถึงกับไร้เทียมทานครับและยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงกันต่อไปขณะที่บอมมาปอชคาน่าครับถือว่าเป็นทีมที่ดีต่อเนื่องครับเนื่องจากเก็บชัยชนะมา 2 จาก 3 เกมหลังครับที่แล้วก็เพิ่งไปบุกเสมอกับโกลเด้นเบิร์กครับนับเป็นแต้มสำคัญเช่นกันกับเกมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นรองก็จริงครับแต่เหลี่ยมลุ้นถือว่าเข้าทางเพราะฉะนั้นครับคู่นี้โจทย์เปิดมาให้อยู่ต่อมันโม่ที่ 1.25 นะครับแต่ผมขอไปอยู่รองบอมปอชคาน่าดีกว่าครับ สกอร์ที่คาดเสมอกัน1-1ครับ คู่ที่ 5 นะครับยังคงอยู่ในลีกสวีเดนเป็นการพบกันระหว่าง Elfsborg กับ GAIS นะครับเตะกันเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีราคาแรกเปิดให้ Elfsborg ต่อ 0.5 ครับผลงานในลีกของทางฝั่ง Elfsborg นะครับอยู่อันดับ 6 ของตารางแข่งไป 6 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 10 เสีย 9 มีอยู่ 10 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 50% ส่วนทางฝั่ง GAIS นะครับอยู่อันดับ 9 ของตารางแข่งไป 6 นัดเหมือนกันครับชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 5 เสีย 4 มีอยู่ 7 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 16.7% เท่านั้น Head to Head 5 นัดหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่ครับโดยนัดล่าสุดก็เป็น Elfsborg เปิดบ้านแพ้ GAIS ไป 1-2 นั่นเองส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของ Elfsborg ครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดแพ้ AIK โซนาไป 0-2 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็น 3 นัดชนะครับโดยมีชนะซิริอุสครับชนะเดเกอร์ฟอสและก็ชนะนอร์โคปิงนั่นเองทางฝั่งของ GAIS กันบ้างครับชนะแค่ 1 ครับแต่สักเสมอครับไปถึง 4 โดยนัดล่าสุดก็ไปเสมอกับโกเทนเบิร์กไป 1-1 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีนัดที่เสมอเยอร์การ์เด้นเสมอมอนบี้และก็ชนะเดเกอร์ฟอสนะครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้เอลฟอร์ครับหลุดแพ้กับเกมล่าสุดที่ไปเยือนโซน่ามาครับซึ่งถือว่าเข้าใจได้ครับเพราะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่ดุในบ้านเป็นทุนเดิมอยู่แล้วซึ่งมองจากภาพรวมทางด้านของเอลฟอร์ครับก็ยังแข็งแกร่งครับจากการชนะมา 3 เกมติดต่อกันโดยเกมนี้พวกเขาจะกลับมาเล่นในบ้านครับเจอกับ GAIS แม้จะเป็นงานที่ไม่ง่ายทีเดียวครับเพราะว่าทีมเยือนจัดว่าแพ้ยากอยู่เหมือนกันครับเพราะเพิ่งจะแพ้ไปเกมเดียวตลอด 6 เกมลีกที่ผ่านมาแต่ก็พอมีจะลุ้นอยู่ครับก็คือฟอร์มของ GAIS ไม่ถึงกับร้อนแรงครับเพราะหลุดเสมอมา 3 เกมหลังกับเหลี่ยมลุ้นไม่ถึงกับราคาแพงมากนะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้โจทย์เปิดให้อยู่ต่อ F บอก 0.5 นะครับก็ไป F บอกนี่แหละครับสกอร์ที่คาด F บอกชนะ 2-1 ครับ มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างคาสเตลอนนะครับพบกับสปอร์ติ้งคีคอนครับในศึกเซกุนดาสเปนหรือสเปนดิวิชั่น2ครับเตะกันเวลา 1:30 ราคาแรกเปิดมาให้คาสเตลอนนะครับต่อ 0.75 ผลงานในลีกของทางฝั่งคาสเตลอนก่อนนะครับอยู่อันดับ 17 ของตารางแข่งไป 37 นัดชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 15 ยิงได้ 53 เสียก็ 53 เหมือนกันครับมีอยู่ 46 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 32.4% ส่วนกีคอนครับอยู่อันดับ 16 ของตารางแข่งไป 37 นัดชนะ 11 เสมอ 14 แพ้ 12 ยิงได้ 46 เสีย 45 มีอยู่ 47 แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ 29.7% Head to head 5 นัดหลังสุดครับเป็นทางฝั่งของคาสเตลอนสามารถชนะเอาไปได้มากกว่าครับถึง 3 ครั้งกีคอนก็ชนะแค่ 2 ครั้งนะแต่นับรวมนัดล่าสุดก็เป็นกีคอนเนี่ยนะครับเปิดบ้านเอาชนะคาสเตลอนไป2-1 มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของคาสเตลอนกันบ้างครับชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 ครับนัดล่าสุดไปแพ้มาลาก้ามา 0-1 ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะอัลเมเรีย 4-1 กับเสมอราซิ่งซันตาเด 1-1 ครับทางฝั่งของกีคอนครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับนัดล่าสุดแพ้คาดิสมา 0-1 ครับส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะมิลานเดสกับชนะเอลเดนเซ่2นัดเลยครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้สถานะบนตารางห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับแต่ผลงานในบ้านคาสเตลอนนะครับเป็นจุดแข็งหลังจากชนะ 3 จาก 4 นัดที่ผ่านมาครับยิงรวม 8 เม็ดเสียแค่ 2 ลูกอย่างฟอร์มเกมเหย้าล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มอัลเมเรียไป 4-1 ครับส่วนทางฝั่งของกีคอนนะครับอาจจะเข้าวิน 2 ใน 3 แมตช์ล่าสุดก็จริงครับถ้าว่าภาพรวมนอกบ้านแล้วก็สะกดชัยเจอเพียงแค่ทริปเดียวตลอด 11 เกมหลังเท่านั้นแถมเคยออกไปพลาดท่าโดนทีมบ๊วยอย่างคาทาเกน่ามาแล้วครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้โจทย์เปิดมาให้อยู่ต่อคาสเตลอน 0.75 นะครับก็ไปอยู่คาสเตลอนเนี่ยนะครับ 0.75 สกอร์ที่คาดคาสเตลอนชนะ 2-1 ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ VIP ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่าง AVS กับบาวิสต้าครับเตะกันเวลา 02:15 นาทีส่วนท่านใดนะครับที่อยากได้รับแนวทางเพิ่มเติมนะครับรวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ @kb33 @kb33 อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราคริสตัลพาเลซพบกับน็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็ขอไปอยู่ต่อฟอเรสที่ 0.25 นะครับเพราะว่าฟอเรสก็ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นพื้นที่ top four อย่างมากครับส่วนทางฝั่งของพาเลซก็ต้องการเช่นกันครับแต่ทางฝั่งฟอเรสน่าจะเข้มกว่าพอสมควรครับเนื่องด้วยอะไรหลายๆอย่างประกอบกันครับรวมไปถึงตัวผู้เล่นและก็สภาพของทีมในปัจจุบันเชื่อว่าฟอเรสน่าจะทำได้ครับคู่ที่2ครับคิโรนากับมายอร์กาครับผมให้อยู่รองมายอร์กาที่ 0.5 นะครับเพราะทางฝั่งมายอร์กาก็ต้องการตั๋วไปพื้นที่ยุโรปเช่นเดียวกันครับและทางฝั่งของจิโรนาก็อยู่ในโซนสีแดงครับพร้อมกับทำฟอร์มห่วยแตกมาขนาดนี้เชื่อว่ายังไงมายอร์กาก็สามารถยันไหวครับคู่ที่3ครับเอซีมิลานกับเจนัวชื่อชั้นและก็ขุมกำลังของนักเตะของทางฝั่ง AC มิลานนะครับค่อนข้างเหนือกว่าอยู่แล้วยังไง AC มิลานก็กินนิ่มครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ไป AC มิลาน 0.75 ครับคู่ที่4ครับมันโมพบกับบอมมาปอชคาน่าผมให้อยู่รองบอมมาปอชคาน่าที่ 1.25 ครับคู่ที่5ครับเอลบอกกับ GAS ผมให้อยู่ต่อเอลบอกที่ 0.5 ครับและคู่สุดท้ายครับคาสเตลอนกับสปอร์ติ้งกีคอนครับให้อยู่ต่อคาสเตลอนที่ 0.75 ครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีนะครับและก่อนจากกันครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ